สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ Kep1er ในรายการ Queendom ซีซั่น 2 กันนะครับซึ่งในวันนี้นั้นเนี่ยก็จะเป็นการออกอากาศใน EP ที่ 4 แล้วแต่ดูเหมือนว่าก่อนหน้านั้นนะครับใน EP ที่ 3 ท้ายรายการ Mnet นั้นเนี่ยก็ได้มีการสปอยเอาไว้นะครับเกี่ยวกับโชว์ต่อไปของสาวๆ Kep1er ในการแข่งขัน EP ที่ 4 รอบแลกเพลงนั่นเองสาวๆ Kep1er นะครับได้มีการแลกเพลงกันกับรุ่นพี่อย่าง Brave Girls โดยการนำเอาเพลง Pool Party นะครับมาใช้ในการแข่งขันรอบนี้และสาวๆนั้นเนี่ยก็ตั้งใจซ้อมกันอย่างหนักมากๆตั้งใจทำให้โชว์นี้ออกมาได้ดีมากๆนะครับพร้อมกับในรายการนี้นั้น Kep1er เองเนี่ยเธอก็ถูกแฟนๆรายการรวมไปถึงชาวเน็ตนั้นเนี่ยออกมาพูดถึงเกี่ยวกับการเป็นลูกสาวจากรายการ Mnet อยู่แล้วนะครับว่าพวกเธอนั้นเนี่ยอาจจะได้รับข้อเสนอพิเศษหรือว่าอาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือพิเศษจากทาง Mnet ในการเข้าแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งก็สร้างความกดดันให้กับสาวๆ Kep1er กันเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวดังนั้นพวกเธอก็เลยตั้งใจฝึกซ้อมตั้งใจทำโชว์ออกมาให้ดีเพื่อให้ทุกคนนั้นได้เห็นว่าพวกเธอนั้นเนี่ยเหมาะสมที่จะเข้าแข่งขันในรายการนี้ด้วยความสามารถและก็ศักยภาพของสมาชิกแต่ละคนนั่นเองและในตัวอย่างรายการที่ทาง Mnet นั้นได้ปล่อยออกมานะครับก็ทำให้เห็นถึงการที่สาวๆนั้นเนี่ยร้องไห้นะครับมีฉากที่สาวๆสมาชิกจาก Kep1er นั้นเนี่ยร้องไห้ด้วยหลังจากที่ทำการแสดงจบนะครับบวกกับการสปอยต่างๆในก่อนหน้านั้นที่ปล่อยออกมานะครับว่าในโชว์ครั้งนี้จะมีหนึ่งในสมาชิกจาก Kep1er นั่นก็คือดายอนนะครับเธอเนี่ยพลาดตกเวทีไปแต่ว่าสามารถกลับขึ้นมาแล้วก็เต้นต่อได้อย่างสุดปังเลยนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โชว์นี้เนี่ยเกิดความผิดพลาดและทำให้สาวๆนั้นเนี่ยรู้สึก fail กับการแสดงของตัวเองนะครับจึงทำให้หลังจากแสดงจบนั้นพวกเธอนั้นนะครับเลยร้องไห้ออกมาจากความกดดันต่างๆรวมไปถึงข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในรายการแล้วก็ขณะการแสดงนะครับซึ่งหลังจากที่มีซีนนี้เนี่ยปล่อยออกมาในตัวอย่าง EP ต่อไปของทาง Mnet นะครับแฟนๆของ Kep1er หรือว่าชาวเคปเลียนนั้นเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงสาวๆ Kep1er กันเป็นอย่างมากเลยนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับโชว์ครั้งนี้ใน EP ที่ 4 ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีการปล่อยโชว์ออกมาหรือว่าออกอากาศของรายการนะครับแฟนๆเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงกันมากๆว่าสาวๆนั้นเนี่ยจะเสียใจหรือว่าจะรู้สึก fail กับการแสดงครั้งนี้มากน้อยขนาดไหนเลยออกมาแสดงความเป็นห่วงนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าต่อให้โชว์ในคืนนี้นั้นจะเป็นยังไงก็ตามพวกเธอทุกคนก็แสดงออกมาดีมากๆแล้วบางคนนะครับก็ให้กำลังใจ Kep1er โดยการบอกเอาไว้ว่าพวกคุณสุดยอดมากๆแล้วกับการแข่งขันในรายการครั้งนี้ทั้งๆที่เพิ่งจะเดบิวต์ได้เพียงไม่นานก็ต้องมาแข่งขันครั้งใหม่นี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้วและก็ยังมีแฟนๆบางส่วนนะครับที่บอกว่าข้อผิดพลาดในการแสดงนั้นมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อไม่ว่าจะเป็นกับรุ่นน้องที่เพิ่งเดบิวต์ใหม่อย่าง Kep1er หรือว่ารุ่นพี่ที่มีความสามารถแล้วก็ค ประสบการณ์มากมายก็สามารถทำผิดพลาดในการแสดงได้ทั้งนั้น ดังนั้นก็เลยไม่อยากให้ Kep1er นั้นคิดมากนะครับแล้วก็ทำโชว์ต่อไปใน EP ต่อไปนั้นเนี่ยให้ดีกว่าเดิมจะดีกว่าแฟนๆของ Kep1er นะครับจำนวนไม่น้อยเลยที่ออกมาแสดงความห่วงใยกับสาวๆ Kep1er กันทั้งหลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในคลิปวิดีโอต่างๆของ YouTube รวมไปถึงใน TikTok Instagram Twitter เนี่ยก็มีแฟนๆออกมาให้กำลังใจ Kep1er กับการแสดงใน EP ที่ 4 นี้กันอย่างมากมายเลย เพราะว่าจากที่ดูตัวอย่างที่ทางรายการปล่อยมานะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงสาวๆเลยยูจินเนี่ยร้องไห้หนักมากๆดายอนเนี่ยเธอก็ดูเหมือนว่าจะเครียดมากๆเลยนะครับกับการแสดงครั้งนี้ ดังนั้นเนี่ยใครที่เป็น Keplerian นะครับเป็นแฟนคลับของ Kep1er หรือว่าเชียร์ Kep1er อยู่ในรายการ Queendom ซีซั่น 2 ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจ Kep1er กันที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็รอติดตามดูรายการ Queendom EP ที่ 4 นี้กับการแสดงของอีก 3 ทีมที่เหลือนะครับในรอบแรกเพลงมาดูกันว่าสาวๆ Kep1er นั้นจะโชว์เพลง Pool Party ของรุ่นพี่ Brave Girls ออกมาได้ปังขนาดไหนนะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้สาวๆ Kep1er รวมไปถึงผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 ทีมที่จะแข่งขันกันใน EP ที่ 4 นี้กันนะครับยังไงรายการ Queendom คืนนี้จะเป็นยังไงก็ติดตามรายการกันได้กันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้แล้วก็ให้กำลังใจสาวๆ Kep1er กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สำคัญสุดๆเลยอย่าลืมเชียร์สาวๆ Kep1er ในรายการคืนนี้ EP ที่ 4 ของ Queendom ซีซั่น 2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ